เสร็จแล้วค่ะน้องๆลองดูอีกสักตั้งหนึ่งเนาะ ชุดแยกของเราเนาะ เห็นไหมคะชุดรวมชุดรวมของเขา เนี่ย ว่าจะเอาลงที่ไอ้นั่นหน่อยเขาหมดที่ก่อนเนี่ยชุดรวมอะข้างล่างนี่ค่ะ ชุดรวมที่เขียนว่าชุดรวมน่ะที่จริงเล่นหุ้นก็ได้นะ เล่นหุ้นวีหุ้นปกติเนาะ อืม นะคะ ไม่รู้จะเขียนให้ใหม่ได้ไหมคง ไม่เป็นไรเนาะ เราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะอธิบายทีหลังเนาะ เอานี่ไปก่อนพี่รวมๆ เห็นลาวกาชาดไหมคะข้างล่างถ้าพี่มีเวลาก็เออถ้ากระดาษมันพอเนาะ พรุ่งนี้ก็จะย้ำให้เนาะ ข้างบนน่ะลาวทีวีน่ะสองนะคะเลขสองเลขสองห้าเนาะ สองห้าสกปรกไปหน่อย พี่ขี้เกียจเปลี่ยนกระดาษ มันไอเนี่ยเขียนลงไอ้นี่หมดแล้วอะเหลือแต่ตัวเลขพี่ก็เลยไม่นั่น พี่เขียนลงกันลืม แต่ก็ต้องมีสักสักสักหวยสองหวยแหละที่สลับกัน เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะพี่อะเวลาเวลาลงอะเวลาลงอะมันจะติดติดกันจะเขียนไว้อะตัวอย่างอะ แล้วเวลาเราเอาไปทำอะ มันทำผิดอะค่ะน้องๆ ถ้าจะไปใช้กระดาษเยอะๆมันก็เปลืองอะเนาะ พี่เพราะว่าหวยมันเยอะเวลาทำทีนี้เราก็สลับกันมั่งบางครั้งอะเนาะบ่อยนะไม่ใช่บางครั้งเลยบ่อยเลยพี่ แทบทุกวันถ้าทำอย่างนี้นะ แล้วพี่ก็คิดว่าเออเล็กมันคล้ายๆกันก็คงไม่เป็นไรหรอกดูเนี่ยวันนี้คล้ายกันมาก คล้ายกันแทบทุกตัวมีอะไรที่ไม่มีมั่ง เก้านะน้อยใช่ไหมคะน้องๆ เก้าน้อยแปดน้อยเนาะสามแทบจะไม่มีเลยมั้งสามกับห้าเนี่ย แต่ดูดูแล้วจะเท่าๆกันเลยนะ อืม แต่สามนี่จะน้อยมากค่ะสามน้อยมากสามน้อยกว่าเพื่อนเนาะ สามพรุ่งนี้ทำไมสามน้อยอะ อืมแปลกไหมทำออกมาอย่างเงี้ยถ้าไม่มาดูเนี่ย ก็จะไม่รู้นะคะ สามมีแค่สี่หุ้นเนาะ หนึ่งสองสามสี่โอ้ยเนาะ สามนี่มาบ่อยนะ นะคะ อืม ลาวกาชาดก็ทำให้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูให้ใหม่อีกเนาะ เอาเน้นๆเลย แต่วันนี้ลงกลัวกลัวลงไม่ทันไงคะพรุ่งนี้เนาะ ลาวกาชาดของเรากว่าพี่จะมาถึงบ้านนะ เลยเวลาไปเท่าไหร่แล้วอะ แล้วหวยพวกนี้ก็ออกเวลาเดิม มีพวกหุ้นเท่านั้นเนาะ หุ้นที่บางหุ้นเท่านั้นเองที่ที่ที่ออกตามเวลาต่างประเทศเนาะ อืมบางส่วนมากนี่ส่วนใหญ่นี่จะออกเวลาไทยเลยอะ อืม เขาเปลี่ยนเวลาแล้วไงเปลี่ยนเวลาที่นี่แต่ไทยไม่เปลี่ยนเนาะ ไทยอาจจะไม่เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็นหุ้นอะไรอะที่เลยไปอีกอะตามเวลาที่นี่เนาะ ของต่างประเทศเนาะหุ้นต่างประเทศอะ ถ้าอย่างเนี้ยอย่างพวกนอยอย่างพวก เอเชียเนาะ หวยเอเชียนี่เวลาเดิมเอ้ยเวลาเดิมนะคะของเมืองไทยเนาะ แต่เวลาที่นี่ก็เปลี่ยนไง เปลี่ยนเป็นชั่วโมงอะ่ะพี่กลัวไม่ทันพี่ก็เลยลงลงอันไหนลงได้ก็ลงไปเลยเนาะ นะคะน้องๆวันนี้รู้สึกว่าจะปังมากนะพี่ว่าปังมากนะ สามเด้งสี่เด้งสองเด้งไม่ต่ำละสองเด้งเนาะ รูดนะเข้าแทบทุกทุกหุ้นเนาะ มีประมาณสองหรือสามนี่แหละพี่ว่านะ ที่ไม่เข้าเนาะสิบกว่าหุ้นเนี่ยอะดูสิได้สามสี่หุ้นเอา ได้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 สามสี่เด้ง นะประมาณสามสี่หุ้นเนาะ แล้วก็ รูดเจาะนี่สองสองสามเด้งนี่ก็บ่อยเยอะ ที่ไม่เข้าก็สองสามประมาณสองสามหุ้นเนาะ ที่พี่จำได้นะ นอกนั้นเข้าหมดเลยตั้งแต่ลาวทีวีเลยนะสามเด้งเลยนะคะน้องๆเนาะ แพ้ศูนย์สามไปวันนี้ก็เข้าศูนย์สามตรงๆเลยเนาะ เออ มีนอยสตาร์มั้งนอยสตาร์เข้าไหมนอยสตาร์ก็น่าจะเข้ามีอะไรมั่งไม่เข้าพี่ก็จำไม่ได้ประมาณสองหรือสาม เออเข้ารูดอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เข้าเลยนะ ไม่ใช่ว่าขาดไปเลยนะแต่เข้ารูดตัวหนึ่งพี่ถือว่าไม่เข้านะ พี่ถือว่าขาดทุนนะ อืม เออฮานอยเราก็เจาะเข้า เยอะเหมือนกันนะคะน้องๆใช่ไหม สามตัวได้ไหมวันนี้สามตัว สามตัวโอ้ไม่ได้เนาะ แต่ V ของเราอะ วี ไอ พี ใช่ไหม นอย วี ไอ พี ได้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะตัวเจาะใช่ไหมคะน้องๆ อืม นะเหมือนเมื่อวานนี้เลย เมื่อวานก็สามเก้าสามเจ็ดเอ้ยไม่ใช่วันนี้สามเก้าสามเจ็ดเนาะ โอ้ยพี่เบลอไปแล้ว จำอะไรไม่ค่อยได้ โอ้ยความจำ เอเนี่ยไอไอไอชุดช่วงนี้เนาะ วี ไอ พี เนี่ย จะเข้าจะเข้าเยอะนะนะ นอย วี ไอ พี เนาะ จะเข้าแทบทุกวันเลยเนาะ เด้งบนล่างเนาะเจาะของเรานะคะน้องๆนะ ถ้าตามที่ตัวเด่นของพี่น่ะ เข้าทุกทุกนอยเลยเนาะ อืมมีวันนี้ไม่มีหนึ่งนะ ตัวเด่นให้ไปไม่มีหนึ่ง วันนี้ พรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะมาแต่พี่ก็ไม่มีอยู่ดี เดี๋ยวพี่ลงให้นะ ฮานอยนะ รู้สึกจะปังทุกวันนะคะน้องๆถ้าตามพี่ไปนะนะ หรือว่าจะเล่นแค่เจาะก็ได้เจาะเราสามสามสามเจาะเราก็โอเคแล้วนะ นะคะถ้าจะรูดก็ คิดว่าเข้าทุกเนี่ยเอาตัวเด่นไปรูดนะคะน้องๆ ตัวเด่นหรือว่าเจาะนะก็ได้นะ เข้าเข้าอยู่แล้วค่ะอ้าวคุยได้ทีเนี้ย ก็เข้ามาหลายวันแล้วนะคะเข้าเจาะนะ เด้งบนล่างบนล่างอะไรเงี้ยหลายวันละ ปังหลายวันแล้วมีแต่พี่ไปเปลี่ยนตัวเลขเรื่อยแหละเวลาเข้าไปเล่นน่ะ ไปบอกน้องๆผิดมั่งละที่จริงเจาะเจาะก็เข้าอ่ะ ก็เข้าบ่อยนะเจาะนะ เข้าทุกวันเดี๋ยวนี้นะ รู้สึกจะปังหน่อย โอ้ยเป็นไงลาวกาซาดโอ้ย ดูพูด จะเปลี่ยนใหม่ก็คงไม่ไหวหรอกพี่เหนื่อยพูดแล้ว ลาวกาชาดค่ะโอ้ยลาวกาชาดปะพูดอีสานตะกี้เนาะ เออตกอีสานตกลาวตกไทยตกนี่เนาะ ลาวกาชาดวันนี้สีเด้งนะคะน้องๆค่ะหนึ่งเจ็ดเนาะ เข้าทั้งศูนย์หนึ่งทั้งเจ็ดสี่เนาะโอ้ยสุดยอดเลย เกือบแตกสามเด้งไหมล่ะเกือบแตกสามตัวไหมล่ะวันนี้มีแตกสามตัวด้วยนะอะไรพี่จำไม่ได้นะ หลายหลายอันนะ สิบเด้งอ่ะ อืม แตกสามตัวประมาณสองสามหุ้นอยู่นะวันนี้นะ นะ เออ ก็ได้จากนั้นล่ะค่ะน้องๆอ่ะ เอาประมาณนี้นะคะยิ่งพูดก็ยิ่งนานเนาะ เดี๋ยวนี่ไปเดี๋ยวพี่ก็หลับคาไอเนี่ย เริ่มละเริ่มง่วงแล้วดีนะที่ทำไว้ไม่งั้นง่วงจัด มัวรอลุ้นหวยอยู่นะคะ อ่ะประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันค่ะรวยรวมปังๆนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ